โอ้ เอ้ยเร็ว ไปไม่ได้ถอยหลัง โอ้โหเขาไม่กล้ามาเลย
อันต้อมนะครับ
อันตราย เออ
มาจากประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ไม่มีความ
เข้าธนบุรี อันต้อมนะครับอันต้อม
กลัวตาย
เข้าสถานีธนบุรีนะครับ เข้าชานสอง อันต้อม สี่สี่หนึ่งสามนะครับ ขบวนสองห้าสอง
โปรดทราบที่นี่สถานีธนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุก้ท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ครับมาจอดที่นี่ครับ จอดแล ว
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่าน